ไม่ได้จำกัดนะใครอยากทำแบบไหนก็ทำได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะจ๊ะ
พี่นัทเข้าได้ไหมคะ
จ้ะ
เข้ากลุ่มได้ไหมคะ
เย็นไหมเย็นมากดีมากเลยใช่ไหม
แล้วแต่พวกหนูอะจ้ะ
แต่ตุ๊กต้องขอไลน์
เนี่ยของเขาต้อง
หนูต้องถามเขา
เพราะอะไร
ก่อน
หน้าบวม
ถ้าเขาโอเคพี่ก็อยากเข้า
เข้าได้เข้าเลย
ถ่ายลงไปตั้ง ลงไปปึ๊บเอียงมาปึ๊บตั้งตรงนี้อ่ะ1 2 4 5อ่ะ1 2 4 5ลงไปกลาง3 4 5อ่ะตรงนี้ต้องอันนี้สิ เฉียง เนี่ย ออกไป1 2 3 4 5ทีนี้ก็เอาหางมาตรงนี้ แล้วก็ลากลงแบนๆแบบนี้นั่นแหละจับดีๆ2 3 4 5ค่ะ เอาที่เรา
แถม
พอใจทำเลย
แถม แถม
ไม่เป็นไรค่ะ โน่น วางเลยค่ะให้มันจะได้ไม่ลื่น
ต้องในกลุ่มนี้แน่เลยอ่ะ
ตา
เสียงอ่ะ
กลุ่มอะไรนะคะ
กลุ่มไหน กลุ่มสายไหมสวยใสนี่เหรอ
เสียงมันดัง ใช้คำว่ากลุ่มสายไหมอะค่ะ
สปาสายไหม
สปาสายไหมจ้า ว่าเริ่มต้นจากคนสายไหม จ้ะนะจ๊ะ
สเพิ่มนะจ๊ะไปไหมคะสปาสายไหมนะจ๊ะ
ไม่หรอก
สปาสายไหม
สปาสายไหมมี2 สาขา3 สาขาที่ไหน
มันร้อนไป
สาขาที่3 ที่ไหนคะประตูน้ำนะคะ
ประตูน้ำค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมสุดยอด
แล้ว สองสาขา
แถวประตูน้ำมีผ้านี้ขายไหมพี่
ไม่เคยเดินดูค่ะ
ไปเดินดูนะแล้วก็ส่ง
ผ้าอะไรนะคะ
อ๋อพาหุรัตมีแน่ๆ
มีสำเพ็งพาหุรัตน์เยอะ
ไม่สำเพ็งไปดูแล้วไม่มี
อ๋อเหรอ
เอ้าเหรอ
จารย์พิมพ์ไปดูด้านไหนอะ
ก็เดินจนขาลากเลยวันนั้นอ่ะ
ทั้งสองฝั่งเลยปะสองฝั่งไหม
ไม่รู้พี่คำพงพาเดินพี่ไต่พาเดิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ถ้าพี่ผ่านไปพี่ดูให้
อ่า
พี่ต่อยพาเดินเนาะ
ตั้งใจจะไปซื้ออยู่
ใช่ค่ะ
มันมีอยู่ฝั่งหนึ่งที่มันสำหรับผ้าพวกนี้โดยเฉพาะร้านนะมันมีร้านอยู่พี่เคยไปซื้ออยู่
อ๋อ ไปลองดูค่ะ
เย็นสบายปะ
ฝั่งนู้นนะฝั่งที่จะไปทาง อะไรนะ ที่ไปทางโรงเรียนอะไรนะหนูโรงเรียนสวนกุหลาบอะฝั่งด้านนู้นมันจะมีร้านที่ขายอุปกรณ์
อ๋ออุปกรณ์พวกนี้เหรอคะ
อืม
ตุ๊กไม่ค่อยได้เข้าไปทางโน้นไม่ค่อยรู้เลยค่ะ
อ่า อืม
ในเมืองไม่ได้เข้าเลย
ไม่เพราะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อของที่ไอ้ร้านสมใจนึกอยู่
ใช่ไหม ดูให้ด้วย
เอาแบบหนาแบบบาง
แล้วล้างออกเลยนะคะ
เอาแบบ
แล้วล้างออกเลย
ค่ะล้างออก